แล้วสำหรับตัวต่อไปสำหรับคนที่เย็บกางเกงด้วยเนาะเย็บกางเกงด้วยก็ต้องใช้ตัวนี้นะคะ เย็บกางเกง เย็บเสื้อแขนยาวตัวนี้ก็ยาวขึ้น ก็เหมาะกับการรีดกางเกงผู้ชาย รีดแขนเสื้อผู้ชาย ถ้าเกิดเป็นตัว 55 เซนเนี่ยนะเขาเรียกว่ารีดแขนเสื้อผู้หญิง ยาว 70 เซนรีดแขนเสื้อผู้ชาย รีดกางเกง เพราะฉะนั้นแล้วแต่งานที่เราจะใช้เลือกให้เหมาะสมกับงานของเราสำหรับที่ตัวรีดนี้เนาะบอกไปแล้วนะทวนตัวเล็กตัวนี้สำหรับรีดแขนเสื้อผู้หญิงรีดกางเกงได้นะคะสำหรับตัวยาวตัวนี้ 70 เซนรีดแขนเสื้อผู้ชาย รีดกางเกงผู้ชาย เลือกให้เหมาะตามการที่เราใช้งานเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินมากเกินไปเราก็จะต้องประหยัดมีรูระบายน้ำเหมือนกันไม้แข็งเนื้อหนานะคะ แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยเนี่ยมันใช้ได้ประมาณ 30 ปีอยู่ได้นานๆเลยเพราะว่ามันมีรูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมานำเสนอในราคาที่ไม่แรงไม่แพงมากปักตะกร้าวางพิกัดไว้ให้แล้ว คลิก